ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ Lago Fast บริการเกม booster ยกระดับคุณภาพการเล่นเกมให้ดีขึ้น รองรับเกมมากกว่า 2,000 เกม ทั้ง PC มือถือและคอนโซล ครอบคลุมกว่า 60 ประเทศทั่วโลก ลด ping ลด lag ได้จริง และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ตัว Lago Fast มีตัวช่วยในการแปลภาษาในเกมได้ด้วย แปลเป็นภาษาไทยก็ได้เหมือนกัน เกมไหนติดปัญหาไม่มีภาษาไทย Lago Fast ช่วยได้ ครบจบในตัวเดียว ใส่โค้ด TET ลดทันที 30% ทุกแพ็กเกจ ลิงก์อยู่ใต้คลิป โหลดเลย สำหรับใครที่กำลังจะมาเล่นเกม Aion 2 เพราะว่าเห็นทั้งกระแสแง่บวก กระแสแง่ลบ หรือว่ากำลังหา MMORPG ยุคใหม่เล่นอยู่นะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคลาสที่รู้สึกว่าพอเกมทำคลาสนี้ออกมาเนี่ย เหมือนเขาดูถูกผู้เล่นนะ ว่าเกมมันแบบเหมือนอาจจะยากไปหรืออะไรยังไงนะครับ พอปล่อยคลาสนี้ออกมาเนี่ย โอ้โห ผมพูดเลยว่าเกมนี่มัน easy มากๆนะครับ คือมัน easy จนชนิดที่ว่านี่มึงดูถูกผู้เล่นขนาดนั้นเลยเหรอ กลัวว่าจะเล่นเกมไม่เป็นขนาดนั้นเลยหรือไงสำหรับคลาสที่ผมพูดถึงนี้ก็คือคลาสของ Elemental นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าวันนี้ผมอยากจะแนะนำหนึ่งคลาสที่รู้สึกว่ามันเล่นง่ายมากนะครับ คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตายน้อยมากนะครับ ประมาณครั้งถึง 2 ครั้งเท่านั้นเอง แต่อันนี้ออกตัวก่อนนะครับว่าผมเพิ่งเล่นมาจนถึงประมาณเลเวล 20 แต่ถ้าเทียบกับเกม MMORPG อื่นๆแล้วนะครับที่อาจจะมีเรื่องของ Mechanic Boss ใน dungeon หรือว่าจะผ่านเนื้อเรื่องเองก็ตามเนี่ยผมกลับรู้สึกว่า Elemental เนี่ยมันดันเก่งซะอย่างนั้น คือมันเก่งชนิดที่ว่าเราสามารถที่จะลากมอนด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีแท้งด้วยซ้ำนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากการที่ตัว Elementalist เนี่ยมันมี AoE damage จากการใช้สกิลอื่นๆในตัวของมันเองเนี่ยมันจะมีตัว Spirit ที่มาคอยช่วยเหลือคุณในทั้งการโจมตี การ buff แล้วก็การแทงได้ด้วยนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้แทงจ๋าๆถึงขนาดว่ามันแบบรับ damage ยืนชนแบบบอสกระจุยกระจายได้ขนาดนั้นนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ แค่คุณอัญเชิญตัว Elemental ที่เป็น golem ธาตุดินมาเนี่ย คือมันสามารถที่จะ taunt ศัตรูได้นะทำให้ศัตรูในระยะใกล้ๆที่มันโดนเรียกออกมาอย่างเงี้ยมันจะพุ่งเป้าไปที่ตัว summon ของเรานะครับทำให้ช่วงเวลานั้นเนี่ยเราสามารถสาดสกิล AoE เนี่ยใส่ยับๆได้เลย จนเรียกได้ว่าพอคุณ loop cycle แป๊บเดียวอะมอนกระจุยหายทั้งวงเลยนะครับ บวกกับผู้เล่นหลาย ๆ คนนะครับ เท่าที่ผมอ่านๆมานะ ทั้งไทยทั้งนอกบ้างนะครับ ที่มีคนเจอปัญหาแบบตอนเจอบอสเลเวล 20 ที่ผ่านเนื้อเรื่องเนี่ย บางคนบอกโอ้โห ตายเป็น 10 ตายแบบ 20 รอบ โอ้โห วุ่นวายมากยากมากบอส phase 2ตีแรง AoE กว้าง ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยจบได้ง่าย ๆ โดยที่ไม่ตายเลยนะครับ คือด้วยความที่มันเป็น AoE และมันเป็น range ด้วยนะครับ เราแทบจะ kite กับมอนได้เลยอะแบบตีถอย dash ตีถอย dash วน loop อย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆทำให้การเล่นเนี่ย easy มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงมอนเป็นกลุ่มให้ดูนะครับ แล้วจะได้รู้เลยว่ามันโกงยังไงนะครับ นอกเหนือจากการที่เรามี AOE แล้วนะครับ โอ้โห มันยังมี CC ให้อีกด้วยนะครับ CC แรกที่เรามีนะครับก็คือสกิลนี้ สกิลนี้เราสามารถ fear มอนได้ด้วยทำให้เวลาเราเจอศัตรูที่แบบบางตัวมันตีแรงจริงๆ หรือว่ามันใกล้ตัวเรามากๆเงี้ย ช่วงที่เรากำลังใกล้ตายเนี่ย เราสามารถใช้ CC ตัวเนี้ยไล่มันออกไปได้ทำให้เราสามารถ spam damage หรือว่ารักษาระยะเพิ่มเติมอันเนี้ยก็ทำได้นะครับ ไม่ได้มีดีแค่ AOE นะครับ อย่าง Skill Fusion อย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห พอลองใช้งานจริงๆเนี่ยแรงโคตรนะครับ เพราะทุกครั้งที่เรา loop ธาตุได้นะครับ การใช้ธาตุครบ 4 ธาตุเนี่ย เราสามารถใช้ฟิวชั่นได้อีกทีหนึ่ง ซึ่ง damage output มันโคตรแรง รวมถึงมันลดเกจ stagger ของบอสได้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ มันยังมีสกิล passive ที่สามารถฟื้นเลือดตัวเอง 10%จาก damage ที่ทำได้ด้วยนะครับ ดังนั้นคือเราแทบจะไม่ต้องกดยาเลยถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงหลังๆ หลังจากนี้นะครับ พอเราปลดล็อกสกิลนี้มาเนี่ยเราก็มีสกิลนี้คอยเด้งเลือดฟื้นฟูเลือดขึ้นมาได้ด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะใช้ตัวเกมภาษาไทยแบบนี้นะครับ ผมทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งในเวอร์ชัน PC และในเวอร์ชัน mobile เนี่ยมีคลิปสอนการทำภาษาไทยด้วยการใช้ LagoFast เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับ LagoFast เนี่ยมี ID ฟรีให้คุณด้วย ในกรณีที่คุณแค่อยากจะลอง ไม่อยากจะไปสมัครวุ่นวายอะไรพวกเนี้ยนะครับ เรามี ID ฟรีด้วยนะครับสำหรับลูกค้า LagoFast ที่เล่นเกมอื่น หรือว่ากำลังอยากใช้ภาษาไทยในเกมนี้ แต่ไม่อยากวุ่นวายในการสมัครสมาชิกนู่นนี่นั่น เราสามารถมี ID ฟรีได้จากการใช้ปุ่มนี้ครับ ฟังก์ชันนี้จะทำให้เราสามารถได้รับ ID ฟรีมาใช้เลย แล้วก็เอา ID เนี้ยไปใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ พอเรากดขึ้นมานะครับ มันจะให้เลือก Claim Account หลังจากนั้นมันก็จะมีข้อมูล ID แบบนี้เอาให้คุณไปใช้ได้เลย โดยที่ ID นี้ก็จะเป็นของคุณไปทันทีเลยนะครับ ซึ่ง ID มันมีการยืนยันทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณแค่เข้าเกมไปแล้วก็ยืนยันเบอร์โทรอีกแค่ขั้นตอนเดียวก็คือเล่นได้แล้วนะครับ หรือใครมีอาชีพไหนอยากจะแนะนำนะครับ คุณสามารถคอมเมนต์อาชีพที่คุณเล่นเนี่ยมาขายกันหน่อยในใต้คลิปได้นะครับว่าอาชีพที่คุณเล่นนี้มันดียังไงนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ